สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้สนใจภาษาฝรั่งเศสทุกท่านก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับบทเรียนในวันนี้ก็จะเน้นน้ำหนักไปที่การใช้ ประโยคคำถามในภาษาฝรั่งเศสนะครับ ผมก็จะขอเริ่มบทเรียนเลยนะครับเพื่อจะให้ ผู้ที่สนใจสามารถที่จะทบทวนการใช้หรือการสร้างประโยคคำถามในภาษาฝรั่งเศสได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ขอป้อนข้อมูลด้วยเสียงเช่นเคยนะครับอันนี้ก็ถ้าเป็นเว็บไซต์ที่เป็นของ เอฟ ไอ เอส นะครับเมื่อกี้ผมเล่นจาก ในเครื่องของผมเองนะครับที่จำลองเป็นเว็บเบราว์เซอร์ไว้ตอนนี้ก็อินเทอร์เน็ต ที่คณะวิเทศศึกษาก็ใช้งานได้ดีแล้วผมก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ของ ภาษาฝรั่งเศสทันใจซึ่ง แขวนไว้อยู่ที่เว็บไซต์ของคณะวิเทศศึกษานะครับ
Français instantané.
คุณชื่ออะไร โอเคนะครับภาษาฝรั่งเศสก่อนนะครับ อันนี้ก็ประโยคคลาสสิกนะครับ Comment est-ce que vous vous appelez อันนี้ก็ใช้วิธีการสร้างประโยคคำถามโดยการใช้ est-ce que ช่วยนะครับอันนี้ผมก็ มีตัวอย่างเอาไว้อย่างหลากหลายนะครับอันนี้ก็ใช้ est-ce que ช่วยนะครับ vous vous appelez นี้ถ้าเราเปลี่ยนคำสรรพนามนะครับ เธอเป็นเธอนะครับอันนี้ก็พิมพ์เข้าไปนะครับ เธอชื่ออะไร Comment est-ce que tu t'appelles นะครับอันนี้ผมก็ใช้ ยังใช้โครงสร้าง
Comment est-ce que tu t'appelles?
เก็บข้อมูลนะครับเอาไว้สำหรับทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งในตอนท้ายนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเขาชื่ออะไรนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะครับพอใช้เขาชื่ออะไรผมก็จะใช้โครงสร้างการสร้างประโยคคำถามแบบสุภาพสูงสุดนะครับในภาษาฝรั่งเศสนะครับก็คือใช้วิธีการที่เราเรียกว่า inversion du sujet ก็คือการสลับประธานนะครับก็คือ ปกติประธานก็คือตัวนี้นะครับ
Comment s'appelle-t-il?
แล้วก็กริยาก็คือตัวนี้จะต้องอยู่หลังประธานแต่ว่าพออยู่ในโหมดหรือในโครงสร้างการใช้ การใช้คำถามในลักษณะแบบนี้เราก็จะเอาประธานมาวางไว้หลังนะครับแล้วก็ใส่ ตีเรนะครับถ้าถ้าคำกริยา ที่นำหน้านะครับลงท้ายด้วยตัวเอ ก็คือเอสระเอหรือสระอานะครับ ก็ให้ แทรกเครื่องหมายนี้เอาไว้นะครับก็คือถ้า ตีเรแล้วก็เตแล้วก็ตีเรอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการออกเสียงให้กับ พยางค์นี้นะครับเพราะถ้าไม่มีตัวนี้ก็จะออกเสียงว่า s'appelle il นะครับแล้วก็อาจจะออกเสียงยากภาษาฝรั่งเศสก็เลยบัญญัติเพิ่มตัวเตตัวนี้เข้าไปนะครับ s'appelle-t-il นะครับ อันนี้ก็ทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับกับโพนองตัวอื่นๆนะครับหล่อนชื่อ อะไรก็จะทำงานในลักษณะเดียวกันนะครับ พวกหล่อนนะครับ พวกหล่อนชื่ออะไร Comment s'appelle-t-elle เห็นไหมครับ ถ้าลงท้ายด้วย t นะครับ ตัวนี้ลงท้ายด้วย t แล้ว
Comment s'appelle-t-elle?
ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปใส่ tiret แล้วก็ t แล้วก็ tiret อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สามารถจะใส่ tiret อย่างเดียวได้เลยนะครับ
Comment s'appelle-t-elle?
ก็เช่นกันนะครับ ก็คือเราเปลี่ยนมาเป็นพวกเขาชื่ออะไร เห็นไหมครับ Comment s'appelle-t-il ก็ทำงานในลักษณะเดียวกันนะครับ
Comment s'appelle-t-il?
ประโยคต่อไปนะครับ คุณอยู่ที่ไหนนะครับอันนี้ผมลบพวกเขาชื่ออะไรออกไปก่อนนะครับ ทีนี้ où êtes-vous ผมก็จะมีคำถามช่วยเหลือเข้ามานะครับไม่ใช่คำถามเป็นคำอธิบายนะประโยคคำถามนะครับ ที่เราเรียกว่าเป็น phrase interrogative นะครับ avec inversion du sujet อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ผมให้มาเนี้ยก็จะเป็นตัวอย่างที่มีการใช้ในในลักษณะที่ว่ามีการสลับประธานก็คือเอาประธานไปวางคำไปวางหลังคำกริยา แล้วก็ใส่เครื่องหมาย tiret คั่นระหว่างกริยากับประธานนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ตามคำอธิบายก็คือประโยคคำถามที่เราเรียกว่าเป็น phrase interrogative นะครับ avec inversion du sujet ก็หมายถึงการสลับตำแหน่งของกริยาและประธานนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะใช้ est-ce que มาช่วยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใช้ est-ce que มาช่วยหน้าตาจะเป็นยังไงเราก็สามารถจะคลิกที่นี่เพื่อดูแบบที่สองได้นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า où est-ce que vous êtes ถ้าผมใช้ est-ce que เข้าไปช่วยนะครับ ผมก็ต้องเรียงลำดับประธานกริยานะครับ แทนที่จะเป็นกริยาแล้วก็ขีดแล้วก็ประธานนะครับ ลักษณะการสร้างคำถามที่เป็นทางการนะครับของภาษาฝรั่งเศสก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นผู้เรียนก็สามารถที่จะศึกษาแล้วก็ทบทวนย้อนกลับไปกลับมาได้นะครับ ทีนี้ต้องระวังนะครับว่าที่ผมใช้ตัวอย่างแบบที่หนึ่งแบบที่สองเนี่ยตัวอย่างที่หนึ่งกับสองเนี่ยอาจจะสลับกันอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าถ้าผมเกิดให้ผลการแปลออกมาเป็นลักษณะเป็นแบบที่หนึ่งแบบที่หนึ่งในนี้ก็คืออาจจะเป็นใช้ est-ce que ช่วยหรือไม่ใช้ est-ce que ช่วยก็ได้นะครับ แล้วพอตรงข้ามเพราะนั้นพอคลิกแบบที่สองก็จะตรงข้ามกับแบบแรกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมให้มาเป็นแบบมี est-ce que ช่วย เพราะฉะนั้นพอคลิกแบบที่สองก็จะเป็นไม่มี est-ce que ช่วยนะครับ ก็คือเป็น inversion du sujet นั่นเองนะครับ นี่เราก็ดูตัวอย่างอื่นๆนะครับ อันนี้ก็ประโยคคำถามที่ที่น่าสนใจก็อย่างเช่น คุณมีความสุขไหมนะครับ อันนี้ผมก็เก็บข้อมูลเอาไว้ศึกษานะครับ แล้วก็คลิกที่ตรงนี้เพื่อลบประโยคทั้งหมดทิ้งไปนะครับ คุณมีความสุขไหม เห็นไหมครับ อันนี้คุณมีความสุขไหมนะครับ Est-ce que vous êtes heureux นะครับ ผมก็จะใช้เป็น est-ce que ช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นพอคลิกเพื่อดูแบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นแบบไม่มี est-ce que ช่วยก็คือเป็น inversion du sujet นั่นเองนะครับ Êtes-vous heureux นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาลองดูนะครับว่า êtes-vous heureux ถ้าผมใช้ชื่อเฉพาะนะครับ ก็คือเป็นชื่อคนที่เป็นชื่อเฉพาะนะครับ ดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เราก็บันทึกเอานี้เอาไว้เพื่อจะเอาไว้เปรียบเทียบในตอนท้ายนะครับ Est-ce que vous êtes heureux คุณมีความสุขไหม แล้วก็ Êtes-vous heureux นะครับ เราก็จะได้โมเดลนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนจากคุณนะฮะเป็นชื่อเฉพาะนะครับ ผมก็จะลบ แล้วก็ใช้ชื่อเกลีนะครับ ชื่อเฉพาะ Est-ce que Kelly est heureux นะครับ แล้วก็พอเรามาคลิกที่ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเกลีซึ่งเป็นชื่อเฉพาะก็จะอยู่หน้าเช่นเช่นเคยนะกลับมาอยู่หน้านะครับ เพราะตัด est-ce que ทิ้งไปแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นคำกริยาในที่นี้ก็คือกริยา être ซึ่งกระจายออกมาเป็น est นะครับ แล้วก็ประธานก็คือ il Kelly est-il heureux อันนี้ก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับว่าเกลีตัวนี้จะมีค่าคำสรรพนามเป็น il นะครับ ก็คือบุรุษที่สามเอกพจน์เพศชายนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนเกลีเป็นนาดีนนะครับ เห็นไหมครับ Est-ce que Nadine est heureuse? Est-ce que Nadine est heureuse?
Est-ce que Nadine est heureuse?
นี่ถ้าผมเปลี่ยนมาเป็น inversion du sujet นะครับ ก็จะเห็นว่า Nadine est-elle เห็นไหมครับ Nadine ตัวนี้มีค่าคำสรรพนามนะครับ เป็น elle ก็คือบุรุษที่สามเอกพจน์เพศหญิงนั่นเองนะครับ ก็จะใช้ด้วยคำว่า elle Nadine est-elle heureuse?
Est-ce que Nadine est heureuse?
ทีนี้เรามาดูประโยคคำถามในลักษณะต่อไปนะครับ ก็คือในกรณีที่เรามีกรรมตรงหรือกรรมรองนะครับ เช่นกันนะครับ เขารักเธอไหมนะผมถามประโยคว่า Est-ce qu'il aime? Est-ce qu'il t'aime? Est-ce qu'il t'aime? เขารักเธอไหมเธอในที่นี้ก็คือเป็นบุรุษที่สองนะครับ Est-ce qu'il t'aime? ประโยคตัวอย่างที่ใช้ inversion du sujet นะครับ ก็จะเป็น t'aime-t-il? T'aime-t-il? ก็แสดงว่ากรรมตรงนี้จะอยู่หน้าอยู่หน้าแล้วนะครับ T'aime-t-il? ให้สังเกตว่านะครับ เมื่อไม่ใช้ est-ce que ช่วยและประธานเป็นคำสรรพนามก็จะทำ inversion du sujet ก็คือการสลับประธานได้เลยนะครับ ทีนี้ก็เช่นกันนะครับ ผมก็เก็บข้อมูลตัวนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ลบข้อมูลนี้ทิ้งไปนะครับ ทีนี้ผมก็จะพิมพ์คำว่า เกลลี่นะครับ ก็คือใช้ชื่อชื่อคนนะครับ เกลลี่รักเธอไหมนะครับ Est-ce que Kelly t'aime แล้วผมก็ผมก็คลิกที่นี่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น Kelly t'aime-t-il เห็นไหมครับ Kelly t'aime-t-il Kelly t'aime-t-il ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตลอดนะครับ ในการเมื่อเราเข้าใจโครงสร้างกระบวนการสร้างคำถามนะครับในภาษาฝรั่งเศสทั้งสองรูปแบบก็คือแบบที่ใช้ est-ce que ช่วยกับแบบที่ไม่ใช้ est-ce que ช่วยนะครับ เราก็จะทำให้เกิดความคล่องนะครับในการคิดเป็นภาษาฝรั่งเศสขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็ดูนะครับว่าตัวนี้เราก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นเกลลี่รักผมไหมนะครับ Est-ce que Kelly m'aime นะครับ ก็คลิกที่นี่ Kelly m'aime-t-il เห็นไหมครับ Kelly m'aime-t-il นะครับ m'aime ตัวเดิมนะครับ ก็คือ m
Est-ce que Kelly m'aime?
ก็คือมาจาก me นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นกรรมตรงนะครับ ก็คือตัวรักผมไหมก็จะเป็นกรรมตรง ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นกรรมรองจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็เซฟข้อมูลเก็บไว้นะครับ อันนี้ก็ลบทิ้งไปแล้วก็ผมก็เกลลี่นะครับ เชื่อฟัง เขาไหมนะครับ Est-ce que Kelly lui obéit อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นเชื่อฟังเนี่ยนะครับ ในภาษาไทยเราเป็นคำตรงนะครับ แต่ว่าในภาษาฝรั่งเศสจะกลายมาเป็นคำรอง เพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช้เลยอีกแล้วนะครับ ต้องใช้ lui นะครับ ทีนี้ถ้าเราดูในรูปแบบที่มีการสลับประธานนะครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ Kelly lui obéit-il นะครับ Kelly lui obéit-il นะครับ lui ก็คือเขาตัวนี้นะครับ il ตัวนี้ก็คือเกลลี่ที่ทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คิดว่าวิธีการสร้างคำถามประโยคคำถามในภาษาฝรั่งเศสก็น่าจะพร้อมกับคำอธิบายแบบทันใจนะครับ มีข้อสังเกตแล้วก็มีตัวอย่างอีกแบบหนึ่งให้ให้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็น่าจะช่วยทำให้ผู้ที่รักภาษาฝรั่งเศสนะครับ สามารถที่จะทบทวนภาษาฝรั่งเศสของตัวเองได้ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ